อาหารอเมริกันเยอะ
ไม่ใช่
ก็จอดตามที่เขาจอดนั่นแหละ
ไม่ ถูกครับ
ครับ
ไม่ใช่มันเสร็จแล้วถ้าทหารมันคือลูกบ้าน มันคือลูกบ้าน
บินก่อน
เดี๋ยวให้ย่าถ่ายรูปเนาะลูก ครับเราบกมือไปบายย่าเนาะ
น้องคุณจะไปไหนน้องคุณจะขึ้นเครื่องบินไปไหน
เฮ้ยคุณจะขึ้นไปอเมริกา
<laughs>
ขึ้นเครื่องบิน
ไป ไป
ถ้าคุณอยากไปดู
ไปตามขึ้นไปดูลูกด้วยจับลูกจับลูก จับลูก
เดี๋ยวให้ถึง
เออไปเดี๋ยวจะถ่าย ให้ตาลถ่ายให้น้องคุณจับบันไดด้วยสิ ตาลถ่ายให้แม่ด้วยนะ แต่แม่ต้องเป็นแนวนอนอะ
หนึ่งสอง
ไหนไหนไหน
รับเครื่องดื่มหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
โอ้นั่นคือบิน
โอ
นั่นกับ้ โอ้นู่นถ่ายถ่ายถ่าย นั่นคือบินแล้ว
ขึ้นเครื่องบิน
คนไปไหนลูกไปไหน
ไหน <laughs>
เอากดสิไปอเมริกา นู่นกด
อ่ะน้องคุณจะไปอเมริกาเหรอ อ่ะน้องคุณย่าจะถ่ายให้นะ โอ้ย
ไม่ได้นั่ง
โอ้ย รอแม่ก่อน นี่นี่เครื่องอะไรเนี่ยลูกนี่นี่ เครื่องอะไรเครื่องอะไร
สแกนไอ้นี่ไงโควิด
อ๋อสแกนไป ไปตามแม่ไปตามแม่ไปตามแม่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  เอาจับลูกด้วยสิ อืม
ฝั่งนี้ไหม
เออเข้าท่าดีอ่ะ
ค่ะ
หัวจะปวด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวย่าเอาให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาโอริโอ มีต้นไม้ไปได้ยังไง มีต้นไม้ไปได้ยังไงเมื่อคุณอยากกินต้นไม้เป็น
โอ้ยอยากกินต้นไม้
ซาลาเปา
กินป่ะล่ะ
ขึ้น
ไปเอาติ้งเชียงราย
เราจะจะหกสิบปีเพิ่งขึ้น
อ๋อเขาขึ้นเครื่องบินไปเหรอ
ใช่ ไม่กล้าเหมาลำนะ เดี๋ยวเผื่อแบบ ยกลำ ต้องแยกลำกันนั่ง ไม่ได้ไงเผื่อแบบ
ตกนะ ตกนะครับ
มามามา
ในเครื่องบินนะคะ ล้อเครื่องบิน ชมวิวสวยๆไปด้วย ได้วิวสวยเลยอ่ะ ของขายก็เยอะแยะ
ของเก่าอ่ะ
ของเก่าไง ของเก่า จุ๊บจุ๊บปุ๊ดจุ๊บปุ๊ดจุ๊บ นี่ไงมันก็ชุดอันนี้เก่าๆเขา